สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มาพบกับช่อง Beauty Aommie นะคะวันนี้น้องจะมารีวิวสมุดเก็บการวาดรูปของนอมนะคะ ซึ่งน้องก็จะเก็บใส่ถุงอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ นี่ มีที่ใส่เหมือนที่ใส่หนังสือเลยนะคะ นี่ เราก็จะมาดู อันนี้เป็นอันแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้คือน้องวาดเองหมดเลยนะ นี่น้องน่ารักไหมคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องพยายามวาดแบบสุดๆเลยนะคะ นี่ สวยไหม ต่อไปนะคะ น้องก็จะมาดูเล่มที่สองคือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้มีน้องที่มีของที่น้องวาดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ติดนะคะ หากาวไม่เจอ นี่ นี่ก็จะเป็นปิกาจูนะคะเพื่อนๆ ปิกาจู อันนี้เป็น Spot It Care Bear ซึ่งน้องว่าสวยมากเลยนะคะ ต่อไปเป็น Care Bear สีขาวนะคะ อันนี้น้องกดตู้คีบมานะคะ ต่อไปคือกาเวอร์ค่ะข้างเนี้ยได้แต่ว่าข้างเนี้ยไม่ได้ค่ะทุกคน ตัวต่อไปเป็นตัวน้องกระต่ายนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากรู้พวกกาโวแล้วก็กระต่ายไปดูคลิปที่น้องรีวิวตุ๊กตาทั้งหมดในบ้าน อี พี สอง นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ